ชาดาวันนี้นะคะก็มีคนส่งกล่องฟินดิกมาให้เราเป็นกล่องแบบกล่องเกม ก็จะพามาดูว่าอะไรอยู่ในกล่องนี้ มาเปิดกันดีกว่า นี่ ชึบ พัดลม ไม่ใช่พัดลมธรรมดา พัดลมปัดเป่าความซวย ไม่ได้ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดไป ถ้าอยากปัดเป่าความซวยก็กดเลย โอ้ เย็นมาก เย็นมากแล้วก็ความซวยก็หายไปเลย วันนี้ก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ อันต่อไปคืออะไรเนี่ย ร้านนี้ค้าขายแล้วไลท์พวกชักดาบ เหมาะมากสำหรับคนทำมาหากินเปิดร้านค้าขาย แปะได้ไม่เสื่อมไม่จางไม่หายไปแปะ10 ปีก็ยังอยู่ชักดาบก็ไม่เข้ามาอันนี้นะคะ มีฟินนี่ด้วยศักดิ์สิทธิ์มากอุ้ยน้องน่ารักอ่ะ อันถัดมา แผ่นแปะแก้ปวดฟินนิกพอดีเลย ช่วงนี้ก็คือแบบ หาเช้ากินค่ำทำงานใครปวดนะคะ ก็สามารถเอาไปได้ของอย่างดีนะคะ อันถัดมาอุ้ยมีรูปฟินนี่ด้วยนะคะ Limited Edition เวอร์เขียนว่าเหนื่อยก็ทนก็คนมันไฟจะเอาไปเช็ดเหงื่อ เช็ดนู่น เช็ดผม เช็ดนี่ เอาไปทำอะไรก็ได้อเนกประสงค์แล้วแต่คนจะใช้เลย อีกอันนึงคือการ์ดนี่การ์ด rare มากนะคะ สิ่งที่เขาตามหากันก็คือน้องฟินนี่เกมนักสู้ชีวิตอันนี้นะคะ เราก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับแอปฟินนิกอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้พิเศษมากๆก็คือเสื้อฟินนิกครบรอบ 5 ปีนะคะ ใส่แล้วสีสดไม่ตกไม่ซ้ำแล้วก็หน้าฟูฝ่องมากฟูฝ่องมากก็คือแบบว่าใส่แล้วสวยหล่อกันทุกคน ต้องตำ